การปรับปรุงระบบลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเป็นเรื่องที่สำคัญและน่าสนใจมาก การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูประบบภาษีที่เป้าหมายให้เพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาลจะมีผลต่อการเก็บภาษีของประชาชนอย่างไร มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง การปรับปรุงระบบลดหย่อน เมื่อพูดถึงการลดหย่อนในการเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดามักจะมีการใช้สิทธิ์ลดหย่อนเพื่อลดจำนวนเงินที่ต้องชำระภาษี ซึ่งทำให้การจัดเก็บภาษีต่ำลงกระทรวงการคลังได้เห็นถึงปัญหานี้ และต้องการปรับปรุงระบบลดหย่อน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้ นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศกล่าวว่าระบบลดหย่อนในปัจจุบันไม่มีกรอบที่ชัดเจน และเกิดการกระจัดกระจายจึงต้องกำหนดเพดาน ซีลิง ของวงเงินลดหย่อน เพื่อให้มีความชัดเจนว่าแต่ละปีไม่ควรเกินเท่าไหร่ ซึ่งจะช่วยให้การจัดเก็บภาษีเป็นระบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น การปฏิรูประบบภาษี การปฏิรูประบบภาษีเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการปัญหาด้านวินัยทางการคลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องรายได้ของรัฐบาลการปรับปรุงระบบลดหย่อน เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนี้ ซึ่งเป็นการดูเรื่องวิธีการจัดเก็บภาษีอย่างจริงจัง จึงมีการพิจารณาว่าการปรับปรุงระบบลดหย่อนเหล่านี้จะช่วยให้ฐานภาษีของประเทศไทยเติบโตขึ้นอย่างมาก นายลวรณ แสงสนิทกล่าวว่า การดำเนินการปฏิรูปภาษีเป็นโอกาสดีที่จะดูเรื่องการบริหารงานจัดเก็บรายได้อย่างจริงจัง และเป้าหมายคือการสรุปผลแนวทางการปฏิรูปภาษีให้เสร็จสิ้น ภายในปีนี้ ผลกระทบต่อการจัดเก็บภาษี การใช้สิทธิ์ลดหย่อนเต็มทุกรายการทำให้การจัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาต่ำลงวงเงิน รวมที่สามารถลดหย่อนได้สูงถึงล้านกว่าบาทต่อคน และมีรายการลดหย่อนที่มีวงเงินสูงมาก เช่นการซื้อกองทุน RMF ลดหย่อนได้ 500,000 บาทต่อคนและ SSF อีก 300,000 บาท นอกจากนี้ยังมีประกันชีวิตค่าเลี้ยงดูพ่อแม่ค่าลดหย่อน ส่วนตัวและอื่นๆ ทำให้การจัดเก็บภาษีต่ำลง นายลวรณระบุว่าการปรับปรุงระบบลดหย่อนเหล่านี้จะช่วยให้เก็บภาษีได้มากขึ้น ถ้ามีการปรับปรุงเรื่องค่าลดหย่อน จะทำให้การจัดเก็บภาษีมีประสิทธิภาพมากขึ้น การบังคับใช้ การปฏิรูประบบลดหย่อน อาจไม่ทันสำหรับเงินได้ปี 2568 ที่จะยื่นในปี 2569 เนื่องจากต้องมีการแก้ไขกฎหมายบางเรื่องแต่เงินได้ปี 2569 ที่จะยื่นในปี 2570 มีโอกาสที่จะใช้เกณฑ์ใหม่ได้ นายลวรณกล่าวว่าการปรับลดหย่อน ต้องมีการพิจารณาอย่างรอบด้าน เพราะบางครั้งการให้ค่าลดหย่อน เป็นเครื่องมือในการส่งเสริมบางเรื่องที่รัฐบาลต้องการจูงใจให้ประชาชนทำ ภาพรวมปีงบประมาณ 2569 กระทรวงการคลังไม่ได้ตั้งเป้าหมายรายได้ให้สูงกว่าปี 2568 มากนักแม้ว่า GDP ปี 2569 จะต่ำกว่าปี 2568 แต่เป้าหมายรายได้ที่ตั้งไว้ก็ยังอยู่ในวิสัยที่สามารถดำเนินการได้ เปิดผลจัดเก็บรายได้สรรพากรปี 68 กรมสรรพากรได้จัดเก็บรายได้รวมทั้งสิ้น 2,335,300 ล้านบาท สูงกว่าปีก่อนหน้า 67,104 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น 3.0% แต่ยอดจัดเก็บรวมนี้ต่ำกว่าเป้าหมายตามเอกสารงบประมาณ 37,200 ล้านบาท หรือ 3%ส่วนของรายได้ที่กรมสรรพากรได้รับมอบหมาย ให้จัดเก็บเองโดยตรงสามารถจัดเก็บได้รวม 1,873,404 ล้านบาทสูงกว่าปีก่อนถึง 4.9% และเก็บได้เท่ากับเป้าหมายตามเอกสารงบประมาณที่กรมได้รับ ปัจจัยสำคัญที่ช่วยสนับสนุนการจัดเก็บรายได้หลักมาจากภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT จากการบริโภคภายในประเทศ ซึ่งเกินกว่าเป้าหมายในเอกสารงบประมาณ ส่วนของภาษีที่หน่วยงานอื่นจัดเก็บแทนให้กรมสรรพากรจัดเก็บได้รวม 461,895 ล้านบาทต่ำกว่าปีก่อนหน้า 20,217 ล้านบาท หรือ 4.2% และต่ำกว่าเป้าหมายถึง 36,565 ล้านบาท หรือ 7.3% สาเหตุหลักของการขาดเป้าหมายมาจากการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT จากการนำเข้าที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยจัดเก็บได้ 376,206 ล้านบาทต่ำกว่าเป้าหมายถึง 29,794 ล้านบาท หรือ 7.3% ภาษีอสังหาริมทรัพย์ที่จัดเก็บโดยกรมที่ดินก็ต่ำกว่าเป้าหมาย เพราะกำลังซื้อที่อยู่อาศัยลดลง และสถาบันการเงินยังคงระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อ สำหรับประเภทภาษีสำคัญที่มีการจัดเก็บต่ำกว่าเป้าหมายได้แก่ ภาษีเงินได้นิติบุคคลจัดเก็บได้ 797,100 ล้านบาทต่ำกว่าเป้าหมาย 39,000 ล้านบาท หรือ 4.7% ภาษีเงินได้ปิโตรเลียมจัดเก็บได้ 27,414 ล้านบาทต่ำกว่าปีก่อนถึง 19.0% และต่ำกว่าเป้าหมายอย่างมากถึง 29.0% ภาษีธุรกิจเฉพาะจัดเก็บได้ 66,872 ล้านบาทต่ำกว่าปีก่อน 2,471 ล้านบาทหรือ 3.6% และต่ำกว่าเป้าหมาย 6,428 ล้านบาท หรือ 8.8% ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจัดเก็บได้ 432,353 ล้านบาทต่ำกว่าเป้าหมาย 3,547 ล้านบาท หรือ 0.8% คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าการปรับปรุงระบบลดหย่อนนี้จะมีผลต่อการเก็บภาษีอย่างไร คุณเห็นว่าการปรับปรุงนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาลได้อย่างไร คุณมีความคิดเห็นอะไรต่อการปฏิรูประบบภาษีในประเทศไทย มาบอกความคิดเห็นของคุณในกาดคอ